ฮัลโหลทุกคนเติ้ลจากช่องIch bin Narisapongครับผม วันนี้มาคุยกันเล่นๆเฉยๆนะ ก็ตอนเช้าวันนี้ ไม่ใช่ตอนเช้าสิ ตอนเที่ยงๆนะครับ ที่เยอรมันเมืองที่เติ้ลอยู่เนี่ย หนาวประมาณ-2องศานะครับ สำหรับคนอื่นที่อยู่ที่เมืองอื่น ในยุโรปหรือว่าอยู่ในประเทศเยอรมนีนะครับมาบอกกันบ้างนะว่า แต่ละที่หนาวเท่าไหร่แล้วบ้างที่ไหนมีหิมะตกแล้วหรือยังนะฮะ จากที่เติ้ลดูพยากรณ์อากาศที่เมืองเนี้ยที่เติ้ลอยู่วุสบวก วันศุกร์วันเสาร์หน้าเนี่ยอาจจะมีหิมะตกนะอยากให้หิมะตกเพราะว่าอยากเล่นหิมะแล้วนะฮะ วันนี้มีคำถามมาถามทุกคนครับผมว่าเติ้ลมีไอเดียที่อยากจะทำเรื่องของตัว เกม live stream นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้มีเวลาค่อนข้างเยอะ แล้วก็อยากจะ หาอะไรหรือว่าจริงๆอ่ะมันเป็น plan เป็นสิ่งที่เติ้ลอยากทำมาตั้งนานแล้วนะก็ อยากจะลองทำดูถ้าเกิดว่าทำเนี่ยทุกคนคิดว่าเติ้ลควรทำเกมอะไรดีหรือว่าทำเป็นแนวไหนดีนะครับผม ของเติ้ลเนี่ยเติ้ลมีความคิดว่า อยากจะทำเป็น live stream ตัวเกมจากเครื่อง PlayStation หรือว่า เครื่อง Xbox นะครับเพราะว่าเติ้ลมีอุปกรณ์พวกนี้ครบอยู่แล้ว แล้วก็เกมที่เติ้ลเล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเกม ที่มีเนื้อเรื่องค่อนข้างยาวพวกเกมJRPG เกม RPG อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ บอกความคิดเห็นกันมาหน่อยนะว่าอยากเห็นตัวคอนเทนต์ในลักษณะไหนแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดูอีกทีหนึ่งครับผมว่ามีการเตรียมตัวที่จะทำยังไงบ้างสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย